That left, that left,
Shake that left tap, girl. Bring it back.
Left, that left,
แม่ไปเรียนก่อนเด้อจ้า
จ้า ตั้งใจเรียนนะล่ะ
จ้า สวัสดีจ้า เจ้าของ ขอไปเรียนก่อนเด้อ เดี๋ยวเขาสิโทรบอกมาฮับ
โอเค เดี๋ยวเขามาฮับเด้อ
โอเค บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
ค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับการป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะคะ
ค่ะ คุณครูคะ การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรคืออะไรคะ
คือการตั้งครรภ์แบบไม่ได้ตั้งใจค่ะ
แล้วมีวิธีป้องกันแบบไหนบ้างคะ
ยกตัวอย่างเช่น การสวมถุงยางอนามัยก่อนมีเพศสัมพันธ์ และการกินยาคุมฉุกเฉิน การกินยาคุมฉุกเฉินนั้น เราต้องกินหลังจากมีเพศสัมพันธ์มาแล้วไม่เกิน 72 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ
มีอะไรจะถามไหมคะ
มีค่ะ ครูคะ ทำไมต้องใส่ถุงยางอนามัยก่อนมีเพศสัมพันธ์ทุกครั้งคะ
ถุงยางอนามัยจะช่วยป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ค่ะ เช่น โรคหนองใน และป้องกันอสุจิเข้าไปฝังตัวในรังไข่ของเพศหญิง ซึ่งจะทำให้ป้องกันการตั้งครรภ์ได้ค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตเข้าห้องน้ำค่ะ โอ้ย คร้านเรียนเด้วะ บอกผู้บ่าวมาฮับดอก เจ้าของเป็นหยังคือมาช้าแท้
ไปเฮ็ดงานอยู่ เฮาสิไปไสต่อ
ไปหม่องเก่าก็ได้
โอเค
แม่ หล้าขอโทษเด้อแม่ ที่เฮ็ดโตบ่ดี ที่บ่เชื่อฟังแม่แต่แรก เขาถิ่มหล้ากับลูกไปแล้ว
บ่เป็นหยังดอกหล้า คันเขาบ่ฮักก็กลับมาอยู่บ้านเฮาซะ
พี่ๆ น้องๆ รู้ไหมว่าปัจจัยที่มีผลต่อการตั้งครรภ์มีอะไรบ้าง
1. การละเลยการคุมกำเนิด 2. แรงกดดันจากสังคมครอบครัว 3. การถูกข่มขืน และมีวิธีการป้องกันดังนี้ การใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ การฝังยาคุม กินยาคุม และรวมไปถึงการใช้ห่วงอนามัย
แม่จ้า ไปเล่นก่อนเด้อจ้า
จ้า ตั้งใจเรียนนะล่ะ
เจ้าของเขาไปเรียนก่อนเด้อ
โอเค เดี๋ยวอัน
อุ๊ย
สวัสดีครับนักเรียน
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตค่ะ